สวัสดีครับ แนะนำกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอมิกเซอร์ยี่ห้อ Ceflar รุ่น MINI หนึ่งสองศูนย์ นะครับ เป็นมิกเซอร์ขนาด สิบสอง channel ครับ สิบสอง channel เต็มเลยนะครับ ปุ่ม volume ก็มี สาม ระดับนะครับ Low Mid High ตัวนี้ดีมากครับ ใช้ในพวกงานมิกเสียงได้นะครับ ร้านอาหารร้านเหล้านะครับ เล่นดนตรีสดก็ยิ่งดีนะฮะ เพราะว่า สิบสอง channel เต็มมาพร้อมกับ เอฟเฟกต์ร้องนะครับ หนึ่งร้อย โปรแกรมเลย เอฟเฟกต์ร้องนี่เสียงดีมากครับ Digital DSP ครับ แล้วก็มี ยู เอส บี เล่นไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ อี คิว สำหรับแต่งเสียงนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ร้องนะครับผม ทดสอบเช็คมีพารามิเตอร์ให้ด้วยนะครับ พารามิเตอร์ไว้ปรับเสียงสั้นเสียงยาวนะครับ มี Reverb Hall Room Page นะครับ หรือว่าจะเป็น Echo ก็ได้นะ Echo ก็จะเป็น ห้าสิบ ลองดูทดสอบดูก่อนนะครับ เช็ค one two ทดสอบ ทดสอบเช็คครับ Echo ก็มีหลายระดับนะครับ ไว้สำหรับร้องเพลงลูกทุ่งนะครับผม ต่อไปก็มาฟังเสียงของ ยู เอส บี ไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม นะครับ อี คิว แต่งเสียงก็ได้นะครับผมครับแต่งเสียงเป็น อี คิว รวมนะครับ อี คิว รวมแต่งเสียง ทีนี้ลองมาฟังเสียงของ Line Input อันนี้ก็จะต่อเป็นแบบโมโนนะครับ เพื่อการปรับแต่งเสียงที่ง่ายนะครับ ครับ Low Mid High Low Mid High ครับ Low Mid High สาธิตกันแบบคร่าวๆนะครับ รุ่นนี้จะมี Aux มาให้ด้วยนะครับ Aux Send Return เพื่อที่จะต่อเข้ากับเอฟเฟกต์ภายนอก หรือว่าจะต่อกับมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ แอล อี ดี Level บอกสัญญาณด้วยนะครับ ครับรุ่นนี้เป็นมิกเซอร์ที่ดีมากเลยครับ สิบสอง channel เต็มสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้เอาไป mix เสียงพวกเครื่องดนตรีหรือว่าร้านอาหารก็กำลังเหมาะเลยครับ รุ่นนี้ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับผมครับ ครับวันนี้นำเสนอกันแบบคร่าวๆนะครับ ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามากันได้นะครับผมจัดส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ